ทีนี้ช่วงนี้ไปดูการให้บริการอีกหนึ่งบริการของภาครัฐนะครับ โดยสายด่วนอุ่นใจ หนึ่งแปดแปดศูนย์ หนึ่งในการบริหารจัดการของภาครัฐของศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ให้บริการและอำนวยความสะดวกรวมทั้งคลายทุกข์บรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ไปติดตามรายละเอียดได้จากรายงานครับ
สวัสดีค่ะ สายด่วน หนึ่งแปดแปดศูนย์ ยินดีให้บริการค่ะ
เสียงโทรศัพท์ในห้องสายด่วนอุ่นใจ หนึ่งแปดแปดศูนย์ ของศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ดังต่อเนื่องตลอดทั้งวัน โดยมีเจ้าหน้าที่นั่งประจำการคอยรับสายประชาชนที่โทรเข้ามาแจ้งขอความช่วยเหลือ หรือแจ้งเรื่องร้องเรียนต่างๆ พร้อมอำนวยความสะดวกทั้งภาษาไทยกลางภาษามลายูท้องถิ่น
แปดแปดศูนย์ค่ะ
และภาษาอังกฤษ สื่อสารระหว่างเจ้าหน้าที่และปลายสาย
ค่ะสอบถามเรื่องอะไรคะ
และประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
พาสปอร์ตนะคะ
แก้ปัญหาและบรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ที่โทรมาขอความช่วยเหลือ
ค่ะสามารถ walk in เข้ามาได้เลยค่ะ ค่ะ Assalamualaikum. Yo. Ah, ya boleh kecek Nayu mah.
Hello, excuse me. Pardon? Ah, may I help you? How many people you go here? Uh, two person. Okay. Have a nice trip. Okay, welcome.
สายด่วนอุ่นใจ หนึ่งแปดแปดศูนย์ ปัจจุบันอยู่ภายใต้การดูแลของศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์และอำนวยความเป็นธรรมจังหวัดชายแดนภาคใต้ กลุ่มงานบริหารงานยุติธรรมและอำนวยความเป็นธรรม กองส่งเสริมและสนับสนุนงานพัฒนาเพื่อความมั่นคงของศอ.บต.ในแต่ละวันมีพี่น้องประชาชนร้องเรียนร้องทุกข์ผ่านสายด่วนอุ่นใจ หนึ่งแปดแปดศูนย์ ไม่น้อยกว่า สี่สิบ สาย ซึ่งสถิติจากการให้บริการรับเรื่องราวร้องทุกข์สายด่วนอุ่นใจ หนึ่งแปดแปดศูนย์ ในห้วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา มีจำนวนมากกว่า หนึ่งหมื่น เรื่อง และมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่วนใหญ่เป็นการสอบถามข้อมูล ขอความช่วยเหลือ ขอความเป็นธรรม แจ้งเบาะแส ร้องเรียนพฤติกรรมเจ้าหน้าที่รัฐ และขอคำปรึกษา และไม่เพียงให้บริการแค่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เท่านั้น แต่ยังให้บริการโทรฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศอีกด้วย
ช่องทางนี้เนี่ยก็ให้ประชาชนเนี่ยสามารถสอบถามเรื่องทั่วไปหรือเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์หรือปรึกษาเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะข้อเสนอของจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยก็เสนอมาทางเราได้ค่ะยินดีให้บริการทุกท่านนะคะแล้วก็พี่น้องจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือพี่น้องทั่วไปนะคะโทรมาได้อะค่ะคิดอะไรไม่ออกก็โทรได้ที่สายด่วนอุ่นใจหนึ่งแปดแปดศูนย์ฟรีตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ
และด้วยหมายเลขของสายด่วน หนึ่งแปดแปดศูนย์ ที่ชาวบ้านในพื้นที่จำได้ขึ้นใจ โดยไม่ต้องจดไว้ที่ฝาผนังบ้าน ทำให้คุณสาลูมาที่แม้กำลังจะเป็นลม บ้านหมุน ก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา โทรขอความช่วยเหลือจาก หนึ่งแปดแปดศูนย์ โดยกระบวนการหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่เร่งประสานเพื่อติดต่อสามี
สวัสดีค่ะหนึ่งแปดแปดศูนย์หรือเปล่าคะ
และกู้ชีพกู้ภัย กระทั่งช่วยเหลือไว้ได้อย่างปลอดภัย ซึ่งนับเป็นนาทีชีวิตที่ได้รับการช่วยเหลืออย่างทันท่วงที จึงทำให้เห็นว่าสายด่วน หนึ่งแปดแปดศูนย์ เป็นสายด่วนที่สร้างความอุ่นใจให้กับชาวบ้านได้อย่างแท้จริง
รู้จักทางวิทยุค่ะเขาก็บอกว่ามีอะไรก็ให้โทรสอบถามได้หนึ่งแปดแปดศูนย์พอดีเป็นบ้านหมุนน่ะนึกเบอร์ของกู้ภัยไม่ได้โทรหนึ่งแปดแปดศูนย์ดีกว่าก็ดีนะคะที่มีหนึ่งแปดแปดศูนย์ที่ศอ.บต.เปิดนะคะเพราะได้ได้ช่วยเหลือกว้างขวางค่ะ
สำหรับศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์และอำนวยความเป็นธรรมจังหวัดชายแดนภาคใต้พัฒนามาจากศูนย์ดำรงธรรมเดิมโดยภายหลังจากเจ้าหน้าที่รับเรื่องแล้วจะตรวจสอบข้อเท็จจริงจากนั้นจะบันทึกนำเรียนผู้บังคับบัญชาในสั่งการบางส่วนก็ดำเนินการเองในอำนาจหน้าที่ที่ทำได้บางส่วนที่ไม่ได้อยู่ในอำนาจหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือหน่วยงานที่มีอยู่ทางจังหวัดหรืออำเภอจะรับเรื่องไปแล้วดำเนินการต่อช่องทางเหล่านี้จะเป็นทางออกหนึ่งของพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ได้รับความเดือดร้อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งสายด่วนอุ่นใจหนึ่งแปดแปดศูนย์โทรฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนต้องการความช่วยเหลือก็สามารถใช้ช่องทางนี้ได้
รับสายมาจะมีเหตุการณ์ที่ผู้ร้องโทรเข้ามาขอความช่วยเหลือเพื่อที่จะไปรักษาโรคมะเร็งเต้านมค่ะเขาได้รับการรักษาแล้วก็โทรมาขอบคุณทางเราอะค่ะว่าคือเขาได้หายจากการเป็นมะเร็งก็เพราะเราด้วยค่ะตื้นตันใจมากค่ะแล้วก็คือไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นเศษเสี้ยวเล็กๆที่ช่วยเหลือชาวบ้านได้อะค่ะ
อย่างไรก็ตามสายด่วนอุ่นใจหนึ่งแปดแปดศูนย์เป็นอีกหนึ่งความตั้งใจของศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ต้องการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มุ่งเน้นให้ได้รับบริการอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมเป็นการบริการจัดการภาครัฐเพื่อคลายทุกข์ให้แก่พี่น้องประชาชนลดช่องว่างระหว่างภาครัฐและประชาชนทำให้รู้สึกว่ารัฐเป็นที่พึ่งให้กับประชาชนได้อย่างแท้จริง
คิดอะไรไม่ออกบอก หนึ่งแปดแปดศูนย์ ยินดีให้บริการค่ะ โทรฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ
สุริยานกแก้วถ่ายภาพลลิตวดีแก้วสองเมืองทีมข่าว เอ็น บี ที ภาคใต้รายงานจากจังหวัดยะลา